สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ วันนี้เราเปิดคลิปมาพร้อมกับเจ้า SK 135 YY06 นะคะ ตอนนี้ทีมงานบางนาแทรคเตอร์ของเรานะคะกำลังจะทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้า ไปยังอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ สวยๆเลยสำหรับคันนี้คุณผู้ชมค่ะ เป็น SK 135 YY06 นะคะ นี่ มาพร้อมกับใบแท็กใหญ่นะคะสำหรับคันนี้ตรวจเช็คระบบให้กับคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่อาทิตย์แล้วก็พี่ออนอุสามากๆนะคะ ที่ไว้ใจเลือกซื้อรถขุดนำเข้าจากญี่ปุ่นกับบางนาแทรคเตอร์ของเรา ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกาได้เวลาเคลื่อนย้ายรถ สำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ระบบเราได้ทำการตรวจเช็คให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบความร้อนของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งคันนะคะ รั่วซึมเช็คให้ทุกจุด พวกถังโซล่าหม้อน้ำไฮดรอลิก อันนี้เราถอดล้างให้ใหม่หมดเลยนะคะ ซีลกระบอกถ้ารั่วเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ให้ใหม่นะคะ เอาง่ายๆว่าคันนี้ตรวจเช็คตั้งแต่ใบแท็กไปยันปลายบุ้งกีเลยนะคะ ที่สำคัญซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์ เรามีรับประกันสินค้าให้กับคุณลูกค้า 1 เดือนเต็มนะคะ ถ้าเกิดว่านำไปใช้แล้วมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นโหลดร้อนไม่มีแรงรั่วซึมต่างๆนะคะ ภายใน 1 เดือน ทีมช่างของเราไปเคลมให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลย แล้วก็หลังหมดประกันนะคะ ไม่ต้องกังวลเราก็ยังมีทีมช่างคอย service ให้ตลอดเวลานะคะ ค่าบริการก็คิดไปตามอาการของรถนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อรถกับบางนาแทรคเตอร์ไม่ต้องกลัวค่ะหนึ่งเลยได้รถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่น 2 มีทีมช่างคอย service ตลอดอายุการใช้งานของรถ เรียกได้ว่าครบวงจรนะคะ รับประกันคุณภาพสินค้า สวยมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ วันนี้น้องไปไหมคะ
ไม่ครับทำรุ่น6ครับรุ่น6 รีบครับ
อ๋อทำรุ่น 6ต้องรีบหน่อยนะคะน้อง
ใช่ครับว่า เขารีบครับ
<laughs> ลืมบอกไปสำหรับราคาค่าตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ 1,400,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมได้รถแบบออปชั่นเต็มแบบนี้เลยนะคะ ตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งคัน ใบแท็กใหญ่นะคะ รับประกันสินค้าให้ 1 เดือนเต็ม และที่สำคัญเน้นย้ำอีกทีนำเข้าแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ ช่วงลงช่วงล่างเช็คให้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อโซ่ กลับบูทนะคะ เสริมเฟรมข้างล้อนำเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตัวเดิน เช็คให้ทุกจุดนะคะ เอวรถก็ไม่ต้องกลัวว่าจะหลวมเพราะว่าเอวฟิตพอๆกับคนไปส่งเลย <laughs> เอาไปด้วย ฟิตแค่ไหนอ่ะ <laughs> นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เรารับประกันโดยป๋าสายบนว่าเอวฟิตอีหลีนะคะสำหรับทุกคันของบางนาแทรคเตอร์ ไม่ได้ฟิตแค่รถนะคะสำหรับเอวนะคะ คนด้วย คันนี้สีสันก็จัดเต็มใหม่ทั้งคันเลยนะจ๊ะ นี่ สวยมากๆ อันนี้มาเป็นบุ้งกีใหญ่เลยนะคะ บุ้งกี5ฟัน ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะคะ สีสันต่างๆนะคะ นี่เก็บให้เรียบร้อย ไปคนเดียวบ่ ก็ถือว่าเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทีมงานของเราก็เตรียมจะส่งให้กับคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถขุดนำเข้าแท้ๆจากประเทศญี่ปุ่น ฝากบางนาแทรคเตอร์ของเราไว้ด้วย วันนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ การจัดเตรียมส่งสินค้าให้กับคุณลูกค้ามาให้ดูกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า